ว่าเราบอกว่า สวีดัสสวัสดีครับผม โอ้โหแมนตัวนี้ โอ้นึกว่าหอดลานเราแมนโอ้สว่างเบอร์แล้วเนี่ย อ่ะพี่น้อง ขอฝนจะเพิ่งตกนะฮะวิ่งหินสักห้าเที่ยวก่อน หกเที่ยวนะครับหกเที่ยวกับเอามาจากบ้านเที่ยวหนึ่ง มาซื้อกับจานตั้ม นี่ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงจานตั้มแล้วอาจารย์ตั้มทำอะไรเนี่ย จานตั้มโพน้ำแล้วพี่น้อง โอ้จานตั้มที่ฝาให้ตอนนี้ เอ้ย จานตั้มกำลังทำฝาให้พี่น้องเนี่ยมาขอหินสต็อก ไม่ไหว วิ่งแต่บ้านไกลเกินฮะ ขอบคุณลูกพี่แบ่งหินให้นะ ลูกพี่แบ่งหินสต็อกให้ห้าเที่ยว <laughs> จานตั้มกำลังจะไปเอาโกเบ เงียบลาน ลานช่างดง รถจอดเต็มเลยโอ้ วาสนามีอะไรคือเพื่อนแท้เนี่ย ดำหมดเดิมเต็มเลย เดี๋ยวจะหอยไปหาจานต่ำนะเขามากินพี่น้องมาเบิ่งงานแล้วก็เอารถดำมาเลย พากินที่บ้านมารถนึงแล้วก็ มาหาจานต่ำเลย เข้าทางไหนเนาะลูกพี่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้หมอนี่ถอดเสื้อนั่นเลยวะ ล่างรถล่างกระบะ จานตั้มกำลัง ต้องเสียดายแล้วพี่เสียว อือ สวิงไปทางไหนครับ เอ๊บเอ๊บเอ๊บ โอ้สั่งมาเครื่องเดียวตอนนี้ นี่เรามาแบ่งหินสต็อก หินสต็อกให้จานตั้มก่อน ครับ ออกได้ไหมจะออกบอได้ไหมครับ นี่ตอนนี้ วิ่งกับโคบีครับ ขอแบ่งขอแบ่ง พอแล้วพอแล้ว น่าจะพอ อ๋อ พอแล้ว พอแล้วครับผมไปแล้ว จะออกบ่อได้ไหมมาลุ้นกัน ออกได้สบายสบายครับ อาณาจักรช่างโดง โอ้หินหนักครับ หินหนักเอาเรื่องเลยนะนี่ ไปครับผมเดี๋ยวพาไปดูที่เท